ไปด้วย
วันนี้วันเกิดน้องปา
อ่ะจุดก่อนจุดก่อน
จุดก่อนเดี๋ยวไม่เห็น
แล้วแม่จุดไฟให้
อันแน่
จุดไฟ
แน่ตั้งทาเป่าแล้ว
จุดไฟให้
นี่
อะ
สวยจังเลย
ไม่เห็นนะมืด
อ่ะ
มืดไป
มืดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอีกอันเดียว
เปิดข้างหลังอ่ะเออใช่
หลังนู่นไหม
อ่ะมาอ่าแม่แม่แม่จับ
มืดไปปะ
พอดีพอดีไม่เป็นไร
อ่ะหนูอย่าไปไกลสิหนู
อ่ะมา
อ่ะเดี๋ยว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 ปอเขาทำให้หนูอ่ะ
อ่ะแม่มามาแล้วเออเธอมา
อ่ะน้องปัดอ่ะ
อ่าวันเกิดน้องปาน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าดิเป่า
เป่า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 ปูปูเลยปูเลยปูเลยปูปูเลยปูเลย
เก่ง
เก่ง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 
อ่าช้อนมาตักกินเลยน้องปัน
เอามีดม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 า
มีดมาเลย
มันมีมีดตัดเค้กอยู่
แต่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 แม่
โอ้
ต่างคนต่างอิ่มกันนะจริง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 อ่าพัดลมมาละร้อน
พัดลมมาแล้ว
โอ้นี่จะเตรียมเตรียมจะจุ๊บจุ๊บเลย
อ่า
จุ๊บจุ๊บเลยไม่ไม่เอาจุ๊บจุ๊บกันลูกหนูแม่นแม่นดีฝ่าหนูจะแม่นเปล่าคะ
นี่มาแล้ว
แต่พี่พ่ออัดวิดีโอนี้ไว้ให้ปีหนึ่งแล้วโตเป็นสาวแล้วมาดูเอานะลูกฮะ
หนู
โตเป็นสาวหนูก็มานั่งดูนะ
อ้าวมา
อ่าหนูหนูจับมือจับมือจับมือ
อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนี้ลูก
มือจับมือจับ
หนูเค้ก
อ่าอันนี้เค้กน้องปานน้องปานต้องตัดเองนะคะเดี๋ยวหนูโตวันนี้หนูต้องตัดให้พ่อกับแม่กินบ้างนะ
จ้า
ดูจึงอ่านี่ไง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 
ไหนไหนไหนชิ้นชิ้นอ่ะเนี่ยจ้า
จึงนี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่งอ่านี่ให้แม่
อ่าจ้า
นี่แล้วก็อันนี้
ไว้ให้น้องปันกิน
น้องปาน จึง
เอามาให้พ่อ
โอเคสามอันอ่าได้
ก็เลี้ยงมันอยู่
อ่า
เราไม่ได้อะไรนักหรอก
แต่ที่เหลือป้าแหม่มกับป้าเตี้ยจัดการ
มาตรงไหนดีอ่ะ
แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย
น้องปานน้องปานแม่แม่
อ่า
ยิ้มใหญ่มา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 
มามา
มา
ลอยลอยนี่
ปีนี้ปีแรก ขอให้มีความสุขนะคะ
ของน้องปาน
เรียนเก่งๆนะลูกนะ
อย่าดื้อนะคะ
ไม่ดื้อยายไม่ดื้อแม่นะลูกนะดื้อพ่อได้คนเดียวได้ลูก
ฟังรู้เรื่องนะ
ดื้อพ่อคนเดียวได้
เดี๋ยวฉลาด เฉลียวฉลาด
แม่ไม่ลูกอ่ะ
อ่าเอาเลยอ่า
อ่าเอาไปให้ยายป้อนให้ยายป้อนให้ยาย
ไม่เอาอะกินเถอะ อ่าให้
ป้อนยายอ่ะปันป้อนยายปันป้อนยายปันป้อนยาย
ปันป้อนยาย ปีแรกวันนี้ปีแรก ปีหน้าปันก็ป้อนยายอีก
เยอะอร่อยนะหนู
อร่อยไหมอร่อยไหมครับมองหน้ายาย
มองหน้า
ยายถามว่ายายอร่อยไหม
อร่อยไหม
ปันปัน
เขาคงงง
ปันไม่ต้องป้อนพ่อหรอกปันไม่ต้องป้อนพ่อ
พ่อป้อนเอง
พ่อป้อนเอง
พ่อจะไปจวนแย่ว
เดี๋ยวพ่อจะไปสวนนะป้อนแม่คำ
หวานด้วยเนาะ อืม
อืม
ไม่เห็นหรอก ก็ไม่
ลืมไป
เอ๊ะ
โอเคเนาะพอแล้ว
เอาละดีละ
บ๊ายบายปิดแล้วนะปิดกล้องแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืมดูนะอย่าลืมดูโตขึ้นหนูอย่าลืมดู
เทปนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะทำไงก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดีหนูใจดี
แม่ป้อนแม่ป้อน
เก่งอยู่แล้ว